นี้ขอร้องค่ะ ร้องอะไรไม่รู้นะ ร้องเพลง เดี๋ยวก็จะกรอดิ้น กรอดิ้นเงินไปด้วยร้องไปด้วย ตอนนี้น่าจะกำลังแข่งกับฟ้ากับฝน ฟ้ากำลังบึ้มบึ้มมา ลมก็วิววิวมาเนี่ย ฝนทำท่าจะมา อากาศร้อนมาหลายวัน ก็คิดว่านะ แต่พอมันมา มาอีหลอมนี่ทีไรก็รู้สึกว่านะ เสียงฟ้าบึ้มบึ้มมา ถ้าลมมาก่อนนะ ฝนโดนพัดไปไหนหมดก็ไม่รู้ เป็นอย่างนี้ตลอด แต่ถ้าบทฝนจะมาตกมาบึ้มบึ้มเลยนี่เออโอเค แต่ถ้าฝนทำท่าจะตกแล้วลมมาก่อนเนี่ย ไปหมด พระพายเอาไปหมดเลย พระพิรุณ พระพิรุณหายแซบ แต่ถ้าอยู่ๆฝนจะตก ตกมาเลย อันนั้นโอเค ไลฟ์นี้สาวดอยใช้ชื่อว่าไลฟ์นี้ขอร้อง กรอไหมไปด้วยร้องไปด้วย ไม่ได้ร้องไห้นะ จะร้องเพลง ใครจะฟังไม่ฟังไม่รู้ เดี๋ยวยังไม่อ่านคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกท่านเด้อ เดี๋ยวจะกรอไหมก่อน เดี๋ยวหัวคลิปนี้เรามาร้องเพลงกัน เพราะว่าไม่รู้ว่าจะได้ไลฟ์กี่นาทีนะ สาวดอยก็รู้ ก็เหมือนจะรู้ชะตากรรมตัวเองอยู่นะ เพราะว่าสภาพฝนตอนนี้ <laughs> รู้ทั้งรู้แต่ก็ยังขึ้นนะ ไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยว เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะไปเที่ยวฟังคนอื่นก็มั่งเนาะ ไม่รู้ว่าใครเข้ามาแล้วมั่งเนาะตอนนี้ สวัสดีหนึ่งท่านที่เข้ามานะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสาวดอยค่อยจะอ่านตอนสาวดอยขอกรอไหมก่อน อันนี้คือดิ้นเงินนะคะ ดิ้นเงินไม่ใช่ไหม เป็นดิ้นเงิน ก็คือเป็นแบบนี้ที่ใช้สำหรับจกลายผ้า ตอนนี้ก็คือเตรียมไว้ก่อน ผืนใหม่ยังไม่รู้ ยังไม่รู้ว่าจะ จะได้แบบไหนเนาะ โอ้ลมแหงพี่น้องจ๋า ลมแหงมากเลย ถ้าฝนมานี่สาวดอยโดดลงเลยนะ ไม่รออะไรแล้วนะ โอ้โหเนาะ กะว่าจะขึ้น คือรู้สึกว่าเราจะอย่างสถานการณ์ไม่ ไม่ถูกมั้ง แต่สาวดอยคิดว่าฝนถึงฝนมันจะตก แต่มันก็คงไม่แรงนะ แต่ว่าท่าทางมันนี่โอ้โหสุดยอด เหมือนจะนะ เหมือนจะ เหมือนจะ แต่นี่แหละ เราก็ไม่อยาก ไม่ ไม่อาจที่จะอย่างอะไรฟ้าอย่างฝนอะไรก็ได้หรอกเนาะ ยังไงก็ฟ้าเอ้ย เอาแต่ฝนมาก็แล้วกัน ลมกับ ลมกับเสียงฟ้าน่ะ ไปไกลๆก่อน ไปที่อื่นก่อนเด้อ นี่ เดี๋ยวสาวดอยขอกรอ กรอไปจบไปก่อนนะคะ ใครเข้ามาแล้วยังไม่ได้อ่านยังไม่ได้ทักขออภัยเด้อ เฮ้ย ต้องแข่งกับฝน เฮ้ย เมื่อคำว่าฮักพาหัวใจมาพบคนในฝัน แม้ว่ามาเจอทางตัน เมื่อเธอนั้นมีเจ้าของใจ นั่นได้ยินไหม <laughs> ชีวิตก็มีความสุข เมื่อได้สบตาคนคิดว่าใช่ เหมือนว่าทุกลมหายใจ หากขาดเธอไป ก็คงสิ้นลม ความทุกข์ทับถมเมื่อความสุขลอยล่มไป ไกล พบกันในวันที่ใจ ที่เธอมีใครเป็นผู้ชิดชม แค่คิดก็ยังอิจฉา เพราะวาสนาคงไม่เหมาะสม ผ่านมาพบเพียงเพื่อชื่นชม ระหว่างเส้นทางความรัก ได้ทำความรู้จัก ทักทายกับหัวใจ เธอ ก็จุดประกายใจพร่ำเพอ แอบเก็บภาพเธอมาเฝ้าฟูมฟัก ผู้หญิงแรมร้อนสัญจรอย่างคนไร้หลัก เห็นเธอเหมือนเจอที่พัก สวัสดีความรักระหว่างทาง เมื่อคำว่าฮัก พาหัวใจมาพบคนในฝัน ถึงได้รับเกียรติรักกัน แต่ความจริงนั้นหมดสิทธิ์ทุกอย่าง ก็ขอขอบคุณจากใจ เมื่อวันหนึ่งได้ใช้สิทธิ์เดินเคียงข้าง ชีวิตมาไกลเกินหวัง ทักทายความรักก็ยังดี กว่าจะเสร็จแต่ละหลอดนี่โอ้ยเนาะ ไลฟ์แข่งฟ้าไลฟ์แข่งฝนไม่เป็นไรปั่นไม่จบปั่นไม่เสร็จไม่เป็นไร เพราะว่าแต่ละแต่ละชิ้นแต่ละอันมันมันเยอะ มันไม่ได้เยอะหรอกมันช้า การปั่นด้วยปั่นด้วยมือแบบเนี้ยมันต้อง มันต้องคอยอันนี้ด้วยเพราะว่าเราไม่มีเครื่องกรอ ถ้าขึ้นไปใช้เครื่องกรอก็นู้นนะอยู่ลงทอนู่นนะขี้เกียจวันนี้นัดกับลูกพี่ไว้ว่าเดี๋ยวจะไปกรอไหมไว้ ลูกพี่ไม่ว่างเพราะว่าลูกพี่ไปธุระไม่ว่างที่จะมาขึ้นเครือให้แต่ว่าไปกรอไว้ก่อน บอกแกอย่างดีฝากอุ้ยไว้นะเดี๋ยวจะขึ้นไปกรอไปไปมามาไม่ได้ขึ้นไปเจ้าค่ะเอ้ย <laughs> เพราะว่าสามวันเต็มไม่อยากขยับเนื้อไม่อยากขยับตัวไปไหนเลย เพราะว่าปวดท้องเนาะวันนี้ก็โอเคละอาการดีขึ้นละแต่สองวัน เมื่อวานกับวันก่อนนี่โอ้โหสุดยอดนะขยับเนื้อขยับตัวแต่ละทีนี่จะลุกก็อวยจะนั่งก็อวยไม่ได้ปวดขาปวดเข่าเลยปวดท้อง มันปวดแบบอือหือทรมานเนาะทรมานมากแต่ไม่กล้ากินยาแก้ปวดไงถ้าจะกินยาแก้ปวดต้องกินยาแก้ปวดเฉพาะทางถ้ากินยาแก้ปวดพาราทั่วไปแล้วกินแล้วมันจะ มันมันเคยกินแล้วก็เลยไม่กล้ากิน ไม่อย่างนั้นเดี๋ยว ถ้าเราไปกินแล้วจะมันมันจะหยุด หยุดกระทันหัน แล้วทีนี้มันจะเป็นผล ผลเสียกับตัวเรา เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์ก่อนนะเพราะว่าตรงนี้มันลันไปไกลแล้วเอาตรงนี้แหละเอาเครื่องนี้ก่อนนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะคะพอดีเราได้ขึ้นไว้แล้วนะไลฟ์ไลฟ์นี้ขอร้องเพลงเพลง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องใส่แว่นถ้าไม่ใส่แว่นแล้วคำแม่ทองใบน้องจันปารีสสวัสดีจ้าพี่ชายสุดที่รักสวัสดีค่ะพี่ชายคุณโสพลสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะ โอเคค่ะขอบคุณที่แวะมา เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณทุกๆท่านค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเดี๋ยวขอร้องต่อแล้วนะขอร้องต่อ <laughs> ขอร้องต่อแต่ก็อย่างที่บอกเนาะไม่ต้อง แค่แวะมาให้สักสี่ห้านาทีแค่นี้ก็โอเคขอบคุณมากๆแล้วไม่ต้องไม่ต้องจอดไม่ต้องแช่แต่ถ้ามาแล้วก็อยู่ด้วยกันนานๆได้ก็ขอบคุณมากๆเนาะ ก็ใครที่อยู่ในห้องก็คุยกันไปนะคะสาวดอยก็ขึ้นวันนี้คือจะขึ้นอันที่จริงอยากจะถ่ายให้ดูไอ้ที่กอไหมเนี่ยแต่ว่าหัวกล้องคือขาตั้งกล้องมันปรับต่ำสุดได้แค่นี้ถ้าจะ ถ้าจะให้เห็นตรงที่สาวดอย กรอไอ้ตัวนี้อยู่มันก็คือว่าต้อง ยังไงล่ะ มันต้องหันกล้องอีกด้านหนึ่งอะเนาะหรือไม่ก็ โอ้ยพี่น้องจ๋าฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราคงจะมาจะจะจะต้องไลฟ์แข่งกับเสียงฝนแล้วนะถ้าฝนมา <laughs> เนี่ยเห็นเห็นใช่ไหมที่ที่สาวดอยเดี๋ยวสาวดอยไอ้นี่ให้ดู ให้ดู เพราะว่าไอ้ มันจะอยู่ตรงเนี้ยนะนั่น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 เนี่ยเห็นไหม ที่กอมันก็จะอยู่ข้างล่างเนี่ยนะ เดี๋ยวสาวดอยขอลงก่อนก็แล้วกันเพราะว่าเสียงฟ้าอย่างบึ้มเลยอย่างบึ้มเสียงฟ้าลั่นมาเชียวขอบคุณนะคะขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์แล้วเจอกันใหม่นะแล้วก็ขออโหสิกรรมทุกกรณียกรรมสำหรับไลฟ์นี้เพราะว่ามันคงจะไม่อันนี้ละเสียงฟ้ามาอย่างแรงนะขอบคุณค่ะ